ภาพถ่ายหนึ่งภาพทำยังไงให้คนหยุดดูแบบไม่น่าเบื่อ วันนี้พาทำแบบนี้เข้าไปที่ CapCut เลยจ้า กดโปรเจกต์ใหม่แล้วก็เลือกภาพถ่ายค่ะ เลือกมาหนึ่งภาพเนาะที่เราชอบ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วกดเพิ่มค่ะ คราวนี้เราจะไปจิ้มที่ตัวภาพนะคะ แล้วก็ลากเจ้าตัวสีขาวตัวสุดท้ายนี่ค่ะ ลากไปยาวนิดนึงเนาะ หลังจากนั้นเราก็มากดตรงนี้จ้าที่พิมพ์คำว่าแบ่งช่องนะคะ เราก็จะได้เป็นภาพ 2 ภาพและจิ้มไปที่ภาพแรกค่ะ กดเข้าไปที่สไตล์ คราวนี้เราให้เลื่อนไปคำว่าจิตรกรรมค่ะ ค่ะนี่เห็นไหมภาพก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นภาพวาดเลยแบบนี้นะคะ กด play ดูนิดนึงจ้ะว่าภาพของเราสุดท้ายที่ตรงไหนเนาะกดคำว่าแบ่งช่องแล้วเลือกอันที่2เนาะแล้วเราลบทิ้งไปค่ะ เราไม่ต้องจิ้มตรงสีขาวตรงกลางนะ แล้วคราวนี้เราจะมาเลือกตัวแรกเลยค่ะ คราวนี้เราจะมาจิ้มตรงไม้คทาค่ะ ที่เขียนว่าเอฟเฟกเราจะไปทำให้มันเหมือนเสกได้นะ เลือกมินเลือกคำว่าทางช้างเผือก2นะกดเข้าไปเลยมันจะดูวิ้งนิดนึง เราเอาไปวางตรงที่บริเวณมันเป็นการต่อภาพเนาะแบบนี้ แค่นี้คุณก็จะได้ภาพสวยๆ เก๋ๆแล้วกด Export ด้านบนมุมขวาไปเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นรอภาพให้เรียบร้อยเรามากดดูอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้คุณก็จะมีภาพหนึ่งภาพเอาไปลง IG เอาไปลงเฟซทำให้น่าสนใจได้ง่าย ๆ เลยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะ กด1เอาไว้เป็นกำลังใจให้มินด้วย แล้วติดตามเพจมินไว้ค่ะ จะหาเรื่องสนุกๆมาให้ทำกันอีกนะ